สวัสดีทุกท่านค่ะ อาจารย์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาการบริหารการผลิตและการดำเนินงานค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็น EP 6 หรือบทที่ 6 นะคะสำหรับรายละเอียดนักศึกษาสามารถติดตามได้ใน e-book ซึ่งอาจารย์ได้แนบลิงก์เอาไว้ต้นคลิปแล้วล่ะค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่าน share screen และติดตามอาจารย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับบทที่ 6 นะคะ เป็นเรื่องของการวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Product Planning and Development จากการศึกษาเนื้อหาบทที่ 4 การพยากรณ์เพื่อการผลิต และบทที่ 5 การวางแผนกำลังการผลิต เราก็จะได้ทราบกระบวนการสร้าง ข้อมูลวัตถุดิบเครื่องมือเครื่องจักรตลอดจนเงินทุน และผู้ปฏิบัติงานการผลิต เพื่อพร้อมที่จะให้การดำเนินการผลิตนั้นสำเร็จผลตามเป้าหมาย ขาดแต่เพียงเรื่องการวางแผนขั้นตอนและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์นั้นมีการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เปรียบเทียบได้เสมือนกับวัฏจักรวงจรชีวิตของการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์นั่นเองค่ะ การออกแบบและพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิม หรือเราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์อันเป็นนวัตกรรมใหม่ ย่อมจะทำให้เป็นที่พึงพอใจของลูกค้า สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และก่อให้เกิดความเติบโตในธุรกิจได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่ 6.1 นะคะ ความสำคัญของการวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ นักวิชาการหลายท่านที่อาจารย์ได้สืบค้นมา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ต่างมีแนวคิดสอดคล้องตรงกันว่า การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้สถานประกอบการได้รับส่วนแบ่งทางการตลาดที่ดี มีกำไร และสร้างภาพลักษณ์ทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เหมาะสมกับการใช้งาน และแฝงไปด้วยคุณค่าแห่งนวัตกรรมค่ะ คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่ 6.2 นะคะ กระบวนการออกแบบและวางแผนผลิตภัณฑ์ จะเริ่มต้นจากการศึกษาความเป็นไปได้ของการผลิตด้วยการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายกันก่อนนะคะ กลุ่มเป้าหมายในที่นี้ก็คือลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ ลูกค้าของเรานะคะ มีความประสงค์หรือต้องการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ผลิตก็คิดพัฒนาปรับปรุง นะคะ ความจำเป็นหรือความต้องการเหล่านั้นนะคะ ประการที่ 2 ค่ะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะหรือ Product Design เป็นการนำความต้องการของผู้บริโภค หรือลูกค้าของเราเนี่ยมาออกแบบผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ประการที่ 3 ค่ะ การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ Product Research and Development สำหรับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นเป็นการประดิษฐ์ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ให้มีรูปร่างเหมือนจริงตามลักษณะความคิดผลิตภัณฑ์ในข้อที่ 2 จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปวิจัย หรือทดสอบความพึงพอใจจากกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายนะคะ เพื่อนำข้อแนะนำมาปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่พึงพอใจนะคะ เป็นระยะเวลาที่ต้องออกแบบรูปร่างให้เหมาะสม กับการใช้งานตามหน้าที่ของผลิตภัณฑ์ในข้อกำหนดการออกแบบ และในขณะเดียวกัน ก็จะต้องออกแบบการผลิตให้ตรงตามข้อกำหนดที่ตกลงกับลูกค้าว่าจะผลิตอย่างไร ส่งมอบเมื่อไหร่ ด้วยการจัดการโลจิสติกแบบใดนั่นเองค่ะ ประการที่ 4 นะคะ การนำร่องและการทดสอบขั้นสุดท้าย จะเป็นการวางแผนกระบวนการผลิต และออกแบบในขั้นสุดท้าย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาจนได้รับความพึงพอใจจากผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย รวมไปถึงการสรุปสูตรผลิต หรือสรุปกระบวนการขั้นตอนการผลิตวัตถุดิบ และทรัพยากรอื่นๆที่จำเป็นในการผลิตอีกด้วยค่ะ ประการที่ 5 นะคะ การทดลองการผลิต เป็นการทดสอบการผลิตของผลิตภัณฑ์ขึ้นมาจำนวนหนึ่งตามสูตรการผลิต ขั้นตอนการผลิตจากขั้นตอนที่ 4 นั่นเอง เพื่อดูถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดกระบวนการผลิต ยกตัวอย่างเช่น ฝ่ายโรงงานของการผลิตรถยนต์แห่งหนึ่ง ได้ทำการทดสอบการชนก่อนที่จะขับไปจอดในบริเวณที่ผลิตภัณฑ์ใหม่ จอดอยู่พร้อมที่จะออกสู่ตลาดนั่นเอง และประการที่ 6 นะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดที่ได้จากการผลิตจริง สินค้าที่ผลิตออกสู่ท้องตลาดที่อยู่ในระดับอุตสาหกรรมผลิตขนาดใหญ่จะได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า mass production หรือเรียกว่า standard product นะคะ ตรงนี้อาจารย์ได้แสดงความแตกต่างเบื้องต้นเอาไว้ในบทที่ 1 แล้วกลับไปทบทวนนะคะ หลังจากที่ได้ทราบรายละเอียดของ 6 ขั้นตอนเรามาดูแผนภาพกันค่ะ แผนภาพนี้เราเริ่มต้นจากผู้ป้อนปัจจัยการผลิตศึกษาและวิจัยพัฒนารวมทั้งความต้องการของลูกค้านะคะ บริษัทออกแบบทางการตลาดนะคะ ศึกษาเทคโนโลยีใหม่คู่แข่งขันนะคะ แนวคิดผลิตภัณฑ์ นั่นคือความคิดสร้างสรรค์ที่จะศึกษาความเป็นไปได้ และอย่าลืมข้อกำหนดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพด้วยนะคะ หลังจากนั้นบริษัทก็ทำการออกแบบรูปร่าง ออกแบบการผลิต ออกแบบหน้าที่ผลิตภัณฑ์ จะได้ผลิตภัณฑ์นำร่องออกมา และในที่สุดก็จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดนั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ในแง่ของบริษัทนะคะแบ่งออกเป็น 6 ประเภททางการตลาดก็คือ 1. ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับโลกของผลิตภัณฑ์เราเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นนะคะสำหรับตลาดใหม่โดยเฉพาะ นะคะยกตัวอย่างเช่นบริษัท Microsoft อาจจะผลิตโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใหม่ๆออกมานะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ 2. สายผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ New Product Lines หมายถึงสายผลิตภัณฑ์ใหม่ที่บริษัทนั้นเพิ่มเข้ามาในตลาดเดิมยกตัวอย่างเช่นบริษัทแห่งหนึ่งผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำหรับ ผู้ชายที่ใส่ไปทำงานต่อมาก็จะมีการขยายนะคะสายผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยการผลิตเสื้อผ้าลำลองของผู้ชายเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ 3. เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าไปในสายการผลิตเดิมที่มีอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่มเข้าไปในสายผลิตภัณฑ์เดิมของบริษัทโดยการเพิ่มขนาดบรรจุภัณฑ์เพิ่มสีเพิ่มกลิ่นเช่นนมนะคะ UHT เนี่ยนมกล่องก็จะมีอาจจะเพิ่มรสมีรสหวานอยู่เดิมก็อาจจะเพิ่มรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ 4. ค่ะปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิมที่ขายอยู่นั่นเองผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดจากการปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิมที่บริษัทจำหน่ายอยู่แล้วโดยการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานหรือสร้าง คุณค่าของผลิตภัณฑ์เช่นแปรงสีฟันก็ได้ปรับปรุงสีสันและวัสดุที่นำมาใช้เป็นแปรงสีฟันและก็เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่แทนผลิตภัณฑ์เดิมนะคะต่อมาค่ะกำหนดตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ repositioning หมายถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดจากการนำผลิตภัณฑ์เดิมที่ขายอยู่แล้วนะคะหรือจัดจำหน่ายอยู่แล้วเนี่ยเข้าสู่ตลาดเป้าหมายใหม่หรืออาจจะเปลี่ยนจุดยืนของผลิตภัณฑ์ให้แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นซุปไก่สกัดภายใต้ตราสินค้าที่ชื่อว่าแบรนด์นั้นนะคะแต่เดิมเนี่ยได้วางแผนตำแหน่งผลิตภัณฑ์เป็นอาหาร เป็นแบบเดิมแล้วก็ต่อมาได้วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นอาหารเสริมบำรุงสุขภาพเหมาะสำหรับสตรีมีครรภ์บำรุงสุขภาพหลังคลอดบุตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นและปัจจุบันนะคะได้เพิ่มอีกตำแหน่งผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับเด็กวัยรุ่นที่อยู่ในวัยทำงานและก็อาจจะขยายไปจนถึงผู้สูงอายุได้อีกด้วยค่ะ และประการที่6นะคะผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่เกิดจากการลดต้นทุนนะคะ cost reduction นะคะหมายถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดจากการ พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาใหม่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิต แต่ยังคง ประสิทธิภาพการทำงานเดิมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ reduction ก็เช่นการผลิตกระเป๋ารองเท้าที่ทำด้วยหนังเทียมแทนหนังแท้ก็เพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิตลงนะคะลูกค้าก็จะสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงแต่ว่าภาพลักษณ์ความสวยงามก็ใกล้เคียงกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถือเป็นยุคที่มีการติดต่อสื่อสารได้ถึงกันทั่วทุกมุมโลกนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการแข่งขันที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่การแข่งขันเฉพาะธุรกิจในประเทศเท่านั้น ยังจะต้องเผชิญกับการแข่งขันของธุรกิจขนาดใหญ่ข้ามชาติ ขยายเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ทีนี้ฝ่ายผลิตก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะ สำหรับการไม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีสาเหตุอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ เช่น ขาดแคลนความคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ขาดการวิจัยทางการตลาด ระยะเวลาเข้าสู่ตลาดไม่เหมาะสม ผู้เป็นเจ้าของสถานประกอบการไม่ได้ใช้กลยุทธ์การสื่อสาร ให้ลูกค้าทราบถึงคุณค่าในสินค้าของตนเองว่าเหนือกว่าคู่แข่งขันในด้านใด หรืออาจจะเป็นข้อจำกัดทางด้านสังคม และรัฐบาลได้แก่การคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนที่ใช้ในกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การขาดแคลนเงินทุนในการวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ระยะเวลาที่ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เร็วมากในขณะที่บริษัทพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่คู่แข่งขันก็ทำแบบเดียวกับเรานะคะ คนที่จะชนะก็คือคนที่เร็วที่สุดนั่นเอง และเรื่องของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ ซึ่ง สำหรับคลิปหน้าเราก็จะมาศึกษารายละเอียดของ วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ว่าเป็นอย่างไร ขอให้ได้ติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ EP 6 ตอน 1 ก็ขออำลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ